สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้เลยครับกับรายการหุ้นแสบ วันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับเริ่มการบ้านกันที่เซ็ตนะครับเซ็ตวันนี้บวกไป 2 จุดครับดัชนีปิดอยู่ที่ 1,469 จุดภาพรวมวันนี้ครับมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 55,000 กว่าล้านครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้และในระหว่างวันอยู่ในโซนเขียวตลอดทั้งวันแต่มีในช่วงท้ายยุบมียุบให้เห็นบ้างครับทำให้ปิดอยู่แค่บวก2จุดนะครับในช่วงเช้ามีดึงขึ้นไปก็ค่อนข้างเขียวพอสมควรครับก็ไปทำไฮไว้ที่ประมาณ 1,478 จุดเลยแต่ถ้าใครซื้อแถวนั้นก็อาจจะติดดอยได้เหมือนกันเพราะลงย่อลงมาพอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้สถาบันซื้อสุทธิไป 1,184 ล้านแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์ซื้อไป 423 ล้านนักทุนต่างประเทศวันนี้ขายออกมา 1,744 ล้านครับแล้วก็นักทุนในประเทศวันนี้ซื้อไปนิดหน่อยครับสุทธิ 136 ล้านหุ้นในวันนี้เขียวแบบนี้ก็ไม่ใช่จะเทรดง่ายนะอย่างที่บอกว่ามันมีย่อลงมานะครับตั้งแต่บริเวณ 11 โมงเป็นต้นมาเนี่ยมันก็ย่อลงมาตลอดจนตลาดปิดเลยนะครับทำให้เทรดยากพอสมควรมาดูกราฟเซ็ตครับกราฟเซ็ตแนวต้านอยู่ที่ 1,500 ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,440 หรือว่าจะละเอียดจริงๆก็คือ 1,443 นะครับแต่ผมชอบจำเลขกลมๆนะครับ 1,440 โดยแท่งเทียนของวันนี้เซ็ตครับในช่วงเช้าก็ดูพยองเดชพอสมควรนะครับก็คือแท่งเขียวถ้าเราพูดถึงกันเขียวเต็มแท่งเมื่อเช้าเนี่ยมันใช่แหละมันดีนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยืนทรงอยู่ได้นะครับโดนย่อโดนทุบลงมาทำให้เหลือแท่งเทียนอยู่นิดเดียวแต่ว่าเป็นสีเขียวนะก็เลย ยังไม่ถือว่าขี้เหร่มากนะครับยังพอทนยังพอได้นะครับแต่การยืนไม่แต่หรอกการยืนเนี่ยก็ยังโอเคอยู่เพราะว่ายังไม่ได้ยืนหลุดของเส้น EMA ทั้ง2เส้นแม้แต่กระทั่งแท่งเมื่อวานที่เป็นแท่งแดงยาวๆเนี่ยก็ยังมองว่าไม่เสียทรงครับตามที่เราเคยทำการบ้านไปแล้ววันนี้ก็ เรียกว่าลงมาตั้งหลักก่อนละกันนะเนี่ยเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะดึงขึ้นไปใหม่หรือไม่เพราะเทรนของตัวเนี้ยมันยังคงเป็นเทรนบวกจาก EMA เส้น5กับ10วัน cross กันอยู่แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เราก็ยังคงคาดหวังว่ายังมีโอกาสที่จะไปแตะ 1,500 ได้อยู่ในตัวนี้ถือว่ายังไม่เสียทรงสำหรับเซ็ตนะครับ มาดูหุ้นประจำวันนี้นะครับ มาดูตัวแรกนะครับ Advance ก็อย่างที่บอกว่าเทรดก็ไม่ได้ง่ายกันมากนะครับแต่ Advance นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่พอที่จะ ทำกำไรเข้า กระเป๋าได้บ้างเล็กๆน้อยๆมาดูกันนะครับตัว Advance เนี่ยวันนี้ขึ้นดีโดยในช่วงบางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับดึงขึ้นไปจนถึง297เลยเราก็คาดหวังว่ามันจะไปถึง300หรือว่าสามารถทะลุเบรกแนวต้านตรงนี้ได้ปรากฏว่าเบรกไม่ได้เราก็ต้องโอเคขายแค่ไหนก็แค่นั้นไอ้แท่งที่ยาวๆนะครับไส้บนตรงนี้คือแท่งที่โดนขายออกมาทำให้เหลือเนื้อเทียนประมาณครึ่งเดียวแต่ถามว่าแท่งนี้มันขี้เหร่ไหมผมว่าไม่ได้ขี้เหร่นะมีโอกาสไปต่อได้นะครับแต่ผมไม่ได้มองว่ามันไปต่อได้ถึงทะลุแนวต้านที่ผมขีดไว้ตรงนี้นะพรุ่งนี้อาจจะเขียวก็ได้หรือ วันต่อๆไปอาจจะขึ้นแต่ ก็คงไม่ได้คาดหวังว่าจะทำไฮใหม่ประมาณนั้นแล้วก็ไม่ควรจะหลุด265นะครับตรงนี้หลุดโดดออกอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่นำตลาดค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัว Advance ช่วยดึงดัชนีขึ้นได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็อย่างที่บอกว่าคงได้กำไร เข้ากระเป๋ากันบ้างไม่ก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เข้าไปในวันนี้นะครับแม้ว่าการปิดจะเหลือแค่285จาก297แต่ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้เป็นตัวที่แย่เพราะนั้น ผมให้ออกมาในเชิงบวกครับสำหรับตัว Advance นะครับทรงประมาณนี้มาดูตัวถัดไปครับเอาเป็นตัวการบ้านของเราบ้างเมื่อวานค่อนข้างแรงนะฮาน่าวันนี้เป็นยังไงตัวฮาน่าอย่างที่บอกครับผมอาจจะไม่ได้คาดหวังถึงขั้น เป็นตัว V ขึ้นไปเลยนะครับอันนี้เป็นตัว V ก็คือขึ้นไปถึงแนวต้านเลยแต่มัน มักจะมาเป็นทรงตัว W นะครับหรืออะไรเงี้ยซะมากกว่าในสำหรับ หุ้นในหลายๆตัวในช่วงหลังนี้นะครับตัว W ก็คืออาจจะลงมาย่อมาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปใหม่อีกรอบหนึ่งประมาณนี้อะไรประมาณนี้ตัว W เพราะฉะนั้นการย่อการอะไรก็ผมไม่ได้ตกใจอะไรกับมันเลยสำหรับตัวฮาน่าวันนี้นะครับตัว KCE ด้วยนะครับแต่ขออย่างเดียวว่าอย่ามาหลุดบริเวณ 36.5 ถ้าหลุดหนีเลยนะครับสำหรับตัวฮาน่าในตรงนี้แต่ถ้าใครจะขายทำกำไรหรือขายที่ profit แถวแท่งนี้ก็ได้แต่ท่านอย่าลืมมารอดูแถวบริเวณตรงสถานตรงนี้เผื่อที่จะกลับเป็นตัว W ได้อีกทีนึงแล้วก็ ในตรงจุดนี้แนวต้านใหญ่ของตัวฮาน่าจริงๆคือ 44 แต่ก็อาจจะไม่ได้ไปทีเดียวครับมีย่อก่อนสักรอบหนึ่งนะครับรอบหนึ่งใหญ่ๆของเขาแล้วก็ค่อยไปใหม่ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับทรงยังไม่เสียนะดูจากทรงนี้คือเป็นทรงที่อยู่ใน แผนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแผนอาจจะมองว่าเป็นตัว W นะครับตัว W ส่วนตัว V เกิดขึ้นได้ก็ดีนะครับอยากให้ผิดเลยผมอยากให้มองผมอยากให้ตัวเองมองผิดเลยว่ามันไม่ใช่ W แต่มันเป็นตัว V ไปด้วยแต่อย่าให้มันหักลงมาเป็นหลุด 36.5 นั่นก็เรียกว่า W มันก็ไม่เกิดละนะครับแสดงว่า แผนต่างๆจะพังทลายทันทีถ้าหลุด 36.5 นะครับมาดูตัวถัดไป BDMS ครับไม่รู้ว่างบออกหรือยังนะครับหลังตลาดปิดนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเพราะว่าเพิ่งกลับมานะครับไปส่องกันต่อเองแล้วกันแต่ในตัวของกราฟเองมันยังคงหาทางกลับไม่เจอครับยังคงวิ่งอยู่ในแนวเส้นนี้นะครับที่ผมขีดไว้ให้ดูนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็แท่งวันนี้ไม่ดีครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 25.5 นะครับเพราะฉะนั้นรออีกสักพักหนึ่งเลยนะครับอีกสักหลายแท่งน่าจะลงมาถึงเพราะฉะนั้นรับไม่ได้ครับตัวนี้ถ้าถึงบริเวณการกลับตัวของเขาเดี๋ยวเราเห็นเองครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับหรือไม่ก็บริเวณที่เกิด Golden Cross นะครับบริเวณอย่างนี้ ก็ค่อยพิจารณากันอีกทีในการรันเพราะว่าตัวนี้ เทรนเขาชัดอยู่นะว่าเวลาจะขึ้นเวลาจะลงเขาเกาะเทรนกันค่อนข้าง ชัดเจนเพราะนั้นเป็นตัวที่เทรดไม่ได้ยากมากนักนะครับผมมองว่าแต่จังหวะนี้มันไม่ใช่ซื้อนะครับมาดูตัวถัดไปครับผม PTTGC ครับ PTTGC วันนี้ดูดีดูเด่นเลยเด่นเลยฮะแล้วก็เอาจริงๆ PTTGC เนี่ยเราซื้อกันตั้งแต่แถวๆแท่งนี้แล้วนะครับแถว25นะครับวันนี้ก็27ก็ จะขายก็ได้จะรันก็ได้แต่ผมอยากได้28ขึ้นไปนะขายนะครับโดยมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 30.75 ครับเอาขอ28กว่าๆ28 29ก็ได้นะครับถ้าอยากขายตรงนี้แต่ถ้าใครขายวันนี้ก็ไม่ผิดแต่ผมมองว่าน่ารันมากกว่านะแท่งดูเต็มๆดีนะครับวันนี้หรือรอ RSI เนี่ยขึ้นไปถึง70ตรงนี้ค่อยไปขายก็ได้เพราะว่ารอบที่แล้วมันก็ไปแตะ70นะครับแล้วก็ขายตัวนี้ก็น่าจะมาแตะแถวนี้แต่ผมก็ แบ่งรับแบ่งสู้นะบางทีระหว่างทางก็อาจจะขายก็ได้แล้วแต่เราพอใจเพราะว่าขึ้น มาใกล้นะครับหรือบางคนขายกลางทางก็ไม่ได้ผิดนะครับขอให้ได้ขายได้กำไรก็พอนะครับแล้วก็ฐานของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 23.90 บาทนะครับซึ่ง ความจริงถ้ามันหลุดบริเวณ แท่งเนี้ยเส้นประมาณ 25.75 น่าจะโดดออกได้เหมือนกันครับตรงนี้เป็นจุด Golden Cross จุดเปลี่ยนเทรนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อยู่ในช่วงของการรันครับอยู่แค่ว่าจะ ปิดตรงไหนจะเอากำไรแค่ตรงไหนสำหรับตัว PTTGC นะเราก็ รันไปต่อแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้แต่ถ้าใครยังไม่มีหุ้นเข้าได้ไหมผมว่าไม่เอาดีกว่านะ ถึงเข้าท่านก็ต้องรู้นะว่าอาจจะได้ออกก็แถว28 29แถวเนี้ยนะครับถ้าใจดีสุดๆคือ30กว่าๆซึ่งเราก็ไม่ได้มองว่ามันจะดีขนาดนั้นครับนะตลาดก็ดูเขียวเช้าใบแดงอยู่ก็ยังมีอาการแบบนี้เห็นอยู่นะครับเพราะก็เลยไม่ได้ไว้ใจอะไรมากมายนักนะครับในตลาดช่วงนี้กำไรได้ก็ออกแค่นั้นนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับในตัวถัดไปก็จะเป็น KTB ครับ สำหรับ KTB นะครับสำหรับ KTB โอ้กำลังตอนเช้าเกือบดีแล้วไป 21.2 แล้วแล้วก็ถ้าปิดได้อย่างนั้นจริงอะแท่งเทียนเต็มแท่งจะสวยมากเลยวันนี้เหลือครึ่งเดียวอีกแล้วครึ่งเดียวมันเหมือนหลายตัวที่พูดเหมือนตัว Advance ใช่ไหมสุดท้ายแต่ไม่เสียนะการยืนดีนะครับแท่งเทียนดูไส้บนยาวไปนิดนึงแต่ถ้าวันนี้ปิดได้สัก21จะสวยกว่านี้เลยนะเอาว่าแค่นี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้แล้วสำหรับตัว KTB ครับส่วนฐานของ KTB อยู่ที่ 20.1 นะครับแล้วก็ ตัวแนวต้านอยู่ที่ 22 ครับตัวนี้ผมว่ามองว่าไปต่อแต่เขาจะไปอย่างช้าๆนะมันอาจจะไม่ใช่หุ้นเร็วมากนะครับอาจจะเป็นแท่งตะมุตะมิเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่อยๆไปวันนี้มองว่าไปต่อได้มาดูตัวถัดไปครับ BBL ตัว BBL แนวรับผมว่าใช้ได้แนวรับแถวๆมันอาจจะไม่ได้เป็นเส้นสีฟ้าเนี่ยแตะปุ๊บเด้งปั๊บนะอาจจะหลุดมานิดนิดหน่อยแล้วก็เกาะเส้นอยู่อะไรเงี้ยแนวรับแท้แท้จริงก็คือ145นะครับผมให้แนวนี้เลยเป็นแนวสำคัญวันนี้148มีโอกาสลุ้นดีดนะครับแล้วก็วันนี้แท่งเทียนเหลือครึ่งเดียวอีกแล้วนะครับถ้าปิดได้เต็มเหมือนจะสวยเดี๋ยวรอดูครับพรุ่งนี้ถ้า มีแท่งเทียนสนับสนุนขึ้นมาอย่างเงี้ยผมว่าน่าสนใจว่าแนวต้าน157เลย 57.5 แต่ถ้าหลุด145ยอมไปก่อนนะแสดงว่าหลุด EMA 200 วันโดยสมบูรณ์และหลุดโลเดิมด้วยนะครับถ้าหลุดลงไปไหนลงมาบริเวณ138นะครับสำหรับตัว BBL ก็ เสี่ยงได้แต่ก็ต้องจำกัดความเสี่ยงไว้นะครับใช้ได้นะครับผมว่าอีกตัวหนึ่งที่ดันดัชนีขึ้นสำหรับวันนี้ครับเพราะว่าเป็นหุ้นใหญ่นะครับมาดูตัวถัดไปครับ MTC ตัว MTC โอ้ไม่ต้อง วิเคราะห์อะไรมากเลยครับลงมาเส้นนี้นะครับมองว่าลงมาบริเวณ 45.5 น่าจะได้เห็นเพราะฉะนั้น 47 รับไม่ได้ครับตัวนี้อันนี้ก็มาบอกกันไว้สั้นๆครับส่วนแนวต้าน ก็แข็งพอสมควรนะบริเวณ54 บาทเนี่ยแต่มันก็ไปได้ถึงแนวต้านพอดีเลยนะรอบก่อนคือตรงนี้มีแนวต้าน54มันก็ไปแตะเราลงเหมือนกันตัวนี้น่าจะลงมาฐาน 45.5 ครับไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับอย่างนี้ผมว่าอย่าถือดีกว่านะครับสำหรับตัว MTC มาดูตัวถัดไปครับ ITC นะครับ สำหรับ ITC โอ้ก็เหมือนกันครับอะไรลงท้ายด้วย TC TC นี่ไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ ลงมาที่ 21.6 น่าจะได้เห็นนะพรุ่งนี้คงได้เห็นแล้วแล้วถ้ารับไม่อยู่ bye bye เลยฐานถัดไปอยู่ที่ราคา 19.2 ครับ 19.2 เลยนะสำหรับตัวนี้ไม่น่ารับดีกว่านะครับส่วน 21.6 รับไหวหรือไม่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับอ่ะไม่ส่วนแนวต้านเหรอแนวต้านนี่แหละแนวต้านของ ITC อยู่ที่26 บาทนะครับตัวนี้โดยสมบูรณ์ความจริงเราเห็นมาตั้งแต่ 2-3 วันแล้วว่าอย่าไปรับมันสำหรับ ITC นะ มาดูตัวถัดไปครับ CP Extra ไม่ดีนะผมว่าย่อแต่ย่อไม่ลึกนะครับตัวนี้ย่อไม่ลึกครับอันนี้ยังไม่ได้รวมปัจจัยงบการเงินนะครับเดี๋ยวลองไปส่องกันดูอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ออกมาทยอยกันออกมา การย่อจะย่ออยู่ในคลื่นสั้นๆของตัวเองอะแต่ว่าไอ้รอบที่ขึ้นล่าสุดเนี่ยหมดไปแล้วนะครับแล้วก็ฐานถัดไปก็เราก็ต้องมองไว้ฐานเดิมที่ก่อนขึ้นนะครับ32แสดงว่าตัวนี้ 33.25 รับไม่ได้นะใครมี CP Extra ตรงนี้น่าขายออกมารับต่ำตรงมากกว่านะครับตรงนี้มาดูตัวถัดไปครับอิชิตัน สำหรับอิชินะสวยนะ สวยใช้ได้เลยวันนี้ ก็มาเห็นท้ายละในระหว่างวันผมก็นั่งดูอยู่ว่ามันจะทะลุ บริเวณ 16.1 16.2 นะอยากดูราคาปิดก่อนปิดดีฮะแล้วถ้าพรุ่งนี้ออกมาเขียวตามนะแดงไม่ตามนะครับถ้าเขียวจะตาม นะครับอย่างนี้ครับถ้าเขียวมาเนี่ยหน้าตามเพราะว่าแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ราคา17นะครับแต่ถ้าแดงไม่เอานะถ้าแดงค่อมๆอย่างนี้ผมไม่เอาเลยนะครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับมันจะมีอีกประเภทหนึ่งคือเขียวเช้าแดงบ่ายอันนี้น่ากลัวนะคือมันจะติดไอ้แท่งนี้แหละนะครับเขียวเสร็จตอนเช้าคือเขียวแหละแต่ตอนบ่ายมาแดงค่อมมาเลยนะครับ ก็อันเนี้ยก็ค่อยว่ากันนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเขาไม่ได้หลุดถึงขั้นว่าหลุด 15.2 มันก็ไม่เสียทรงหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับขึ้นไปใหม่ได้นะครับเพราะนั้นอีทีตรงนี้ก็ตามได้อัพไซด์มีเยอะไหมก็ไปได้แค่17อ่ะเยอะไหมนะครับลองพิจารณาเองนะครับบางคนก็มองว่าเยอะบางคนก็มองว่าน้อยนะครับขึ้นอยู่กับคือความพึงพอใจในการลงทุนของแต่ละท่านเลยแต่ผมมองว่า ถ้าพรุ่งนี้มันไปถึง 16.5 จริงๆผมอาจจะไม่ตามนะครับเพราะผมมองว่ามันน้อยไงนะครับแล้วแต่ละท่านนะกันมาดูตัวถัดไปครับ RCL นะครับตัว RCL ก็ คว่ำลงมาแล้ว RCL ผมว่าน่า take profit หรืออะไรเงี้ยใครที่เข้าไปตั้งแต่24นะผมว่าแถวเนี้ย take profit ได้แล้วความจริงตัวเนี้ยควร take profit ตั้งแต่26ขึ้นไป นะครับเพราะต่อให้ขึ้นไปก็ไม่น่าจะเกิน 27.5 เพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยผม take profit ไปตั้งแต่มันทะลุ26ไปได้แล้วขายเกลี้ยงนะครับไม่มีเหลือแล้วก็แท่งเนี้ยน่าขายนะครับแล้วก็ยังตั้งทรงไม่ได้น่าจะมาตั้งทรงบริเวณใกล้ๆ EMA 200 วันครับคือ 23.50 นะครับบริเวณนี้เลยนะครับเดี๋ยวมันค่อยสร้างไปใหม่เพราะฉะนั้น RCL เป็น sell signal นะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะกำลังก่อตัวเป็น sell signal แบบสมบูรณ์เลยตอนนี้มาได้ประมาณสัก 60% แล้ว แต่ถ้าพรุ่งนี้แดง 100% เลยนะถ้าพรุ่งนี้แดงแล้วยืนต่ำเงี้ยเป็น sell signal 100% แบบ ITC เลยนะครับทรงแบบนั้นเลยนะครับแต่ฐานก็รู้แล้วว่าอยู่แถว 23.5 นะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ PIN แรงดีเหลือเกินวันนี้นะ แต่ PIN มันไม่ใช่จังหวะเข้าของผมอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้เข้าหุ้นแบบจังหวะนี้แต่จุดเข้าจริงๆของ PIN เนี่ยคือตรงจุดนี้นะครับจุดแท่งวันที่10เนี่ยเหมือนว่าเราจะทำการบ้านด้วยนะตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ก็มันก็ดันขึ้นมาจนถึงจนได้นะในระหว่างทางมีย่อมีอะไรบ้างแต่มันก็สมประสงค์มันก็คือแนวต้านคือ 6.5 เป็นแนวต้านใหญ่ แต่ปัญหาก็คือถ้ามันทะลุได้ล่ะทรงมันดูมันพยายามจะทะลุด้วยนะครับ volume มันมาวันนี้12 ล้านหุ้นเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นสังเกต volume เนี่ยค่อยๆไต่ขึ้นถ้าทะลุได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่ไหนมี2แนวครับเท่าที่เห็นในตรงนี้ก็คือ 7.55 แล้วก็ 8.25 แต่มันยังไม่ทะลุเนี่ยผมก็เลยดูเฉยๆก่อนนะครับเพราะมันไม่ใช่จังหวะเข้าของผมตรงแท่งนี้แต่จังหวะเข้ามันคือแท่งนี้ นะครับแท่งวันนี้จะสวยนะครับก็ รอดูก่อนถ้าพรุ่งนี้ทะลุได้น่าสนใจ ทะลุได้น่าตามนะทะลุได้แบบนี้นะครับน่าตามไปแต่ถ้ามันแดงๆไม่ทะลุมันก็จะอีหลอบเดิมนะคือตรงนี้ครับนะก็ไม่เอานะครับก็ขายไป take profit ไปสำหรับคนที่มีเป็นว่าตัว PN เป็นตัวที่เฝ้าสังเกตการณ์ในวันพรุ่งนี้ครับแต่ทรงหน้าทะลุนะในมุมมองผมคิดว่า มันน่าจะทะลุได้เพราะ volume มันเริ่มมานะครับก็ครบถ้วนในการบ้านวันนี้นะครับก็อย่าลืม นำตัวที่น่าสนใจไปหาปัจจัยอื่นเพิ่มเติมนะครับจะทำให้ความเสี่ยงต่างๆที่เราไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยถูกปิดลงไปนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ประกาศงบการเงินไตรมาส 3ออกมาหลายบริษัททยอยออกมาแล้วก็ถ้ามันออกมาดีบางทีกราฟก็จะโดดไปเลยนะครับออกมาแย่บางทีก็หักลงมาเลยครับอย่างตัวบำรุงราษฎร์วันนี้นะครับอะไรเงี้ยมันก็จะทำลายกราฟไปเลยกราฟก็จะตีเทรนยากมากนะฮะอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นปัจจัยอื่นก็สำคัญเช่นกันนะครับทำการบ้านเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ฝากประชาสัมพันธ์หากท่านต้องการระบบเทรดหุ้นที่มีเปอร์เซ็นต์ win rate สูงดอดาวต่ำแนะนำระบบเทรดใหม่ของเราสามารถรับชมรายละเอียดได้ที่ EP 893 ครับ